โอเคครับทุกคนตอนนี้ใน map ก็ได้มีการอัปเดตนะครับในเรื่องของอีเวนต์ฮาโลวีนใน part ที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเดี๋ยวเราก็จะไปทำการอ่าน patch note กันก่อนแล้วกันนะครับทุกคน และก็หลังจากในอาทิตย์ก่อนก็ได้มีการเพิ่มอีเวนต์นะครับฮาโลวีนอีเวนต์เข้ามา ในตอนนี้ครับก็ได้มีเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนครับ part 2มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเอาเป็นว่านะครับตรงนี้ตัวละครที่เป็น Secret 2 ตัวนี้ที่ยังขึ้นคำว่า coming soon เดี๋ยวตรงนี้พี่เอ็มจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มไปอ่านจากจุดนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็คือ part 2 Battle Pass Reward ซึ่งตรงนี้ก็คือนี่เลยครับ รางวัลของ Halloween Event ตรงนี้ได้มีการเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จากเดิมอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับว่าน่าจะสิ้นสุดที่เจ้า skin เบ็ดอันนี้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ครับ นี่เลยทุกคน ของรางวัลนะครับ เพิ่มเติมมามีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น Pumpkin Boat ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรือฟักทองนะครับ ทุกคนบอกเลยว่ามันก็น่าจะเป็น limited มากๆนะครับ 31,000 31,000 candy corn ครับ ซึ่งเอาจริงถามว่าเยอะไหมเยอะนะ และก็เอาจริงพี่เอ็มก็ไม่ค่อยได้มา AFK Farm แล้วด้วยครับ 31,000 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมาก และก็จะมีนี่ครับเบ็ดอันใหม่ระดับ Legendary นะครับ 44,000 Candy Corn เอาจริงพี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า และอันนี้ครับทุกคน Limited สุดๆครับก็คือเจ้า Ferryman Boat ครับ เป็นเรือในระดับ Mythic นะครับ และก็ใช้ coin ทั้งหมดนะครับ Candy Corn 53,000 ครับ บอกเลยว่ารางวัลที่เพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ สายฟรีสามารถที่จะทำได้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอ็มจะพามาดูเจ้าเรือฟรีของเรากันดีกว่าครับสำหรับ Halloween Event ก็จะอยู่นี่เลยทุกคน นี่ครับ <laughs> เอาจริงมันเท่มากครับทุกคนแล้วก็นี่จะมีเป็นแบบวิญญาณถือโคมไฟด้วยครับ อันนี้พี่เอ็มไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเป็นภูตหรือว่าเป็นอะไรนะครับ ซึ่งเอาจริงเรือลำนี้มันค่อนข้างที่จะเท่มากครับสำหรับสายฟรีครับบอกเลยว่าเรือลำนี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็เวลาในการทำอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 13 วันเท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำได้ครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับ Battle Pass ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็อย่างต่อมาครับNew Area Unlock นะครับที่ Top Mount Haro ซึ่งบอกเลยว่าเกาะของ Mount Haro เนี่ยครับทุกคน ตอนนี้เขาได้เพิ่มโซนใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้น้องๆทุกคนนะครับเดินขึ้นมาบนนี้เลยซึ่งจริงพี่เอ็มก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าการที่เราจะเข้าไปโซน area ใหม่เนี่ยครับ น้องๆนะครับจำเป็นจะต้องมีเลเวลการตกปลาอยู่ที่ 30 และน้องๆก็จำเป็นจะต้องมีเจ้า candy corn ครับตรงนี้อยู่ที่ 10,000 นะครับ แต่ของพี่เอ็มก็มีแค่ 7,800 ครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันครับว่าสำหรับ area ใหม่ตรงนี้จะเป็นหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะน้องๆทุกคนเดินขึ้นมาได้เลยครับ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา อยู่ด้านบนนะครับ นี่เลยครับ New จะเป็น area ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามา และก็อย่างที่เพียมบอกไปนะครับว่านี่คือถ้ำคริสตัลครับ อย่างที่เพียมบอกไปครับ เลเวล30 และ Candy Corn นะครับ 10,000 บวก ซึ่งเอาจริงก็สำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้ฟาร์ม Candy Corn นะครับ บอกเลยว่าเราจำเป็นจะต้องฟาร์มให้ครบ 10,000 เพื่อที่จะทำการปลดล็อก area ใหม่ตรงนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า พีเอ็มก็จะไม่รอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพีเอ็มก็จะขอเติมเพิ่มเติมอีก 2,500 Candy Corn ครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปในโซนของ area ใหม่นี้กันดีกว่าครับทุกคน อ่ะ จัดไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ candy เพียมก็เกินมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน อ่ะ มาแล้ว โอเค แล้วก็นี่ก็คือ Crystal Cave นะครับ ว้าว <laughs> บอกเลยว่าสวยมากครับทุกคน เป็นถ้ำคริสตัลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นต้นเห็ด โอ้ เอาจริงมัน บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศในนี้ดีมากครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะขอเดินไปบริเวณตรงนั้นแล้วกันนะครับทุกคน ซึ่งบริเวณตรงนั้นนะครับ เขาจะมีการจัดกิจกรรม admin event นะครับ ในการตกปลาอีกประมาณ 2-3 วันครับ นี่เลยทุกคน 2 วัน 10 ชั่วโมงนะครับ จะเป็น Exclusive Admin Fish ซึ่งมันก็จะเป็นปลาที่มันกำลังขึ้นว่า coming soon ตรงนี้ครับทุกคน แต่บอกเลยว่า Admin Fish อันนี้ พลาดไม่ได้ครับ สำหรับสายตกปลาอันนี้คือไม่ควรพลาดนะครับทุกคน อ่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะมายืนตกปลาตรงบริเวณนี้ได้ครับ นี่เลยครับทุกคน ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดใหม่ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ นี่เลยครับ Crystal Cave นะครับ จุดนี้ก็จะมีปลาตัวใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับ เดี๋ยวก่อนนะปลาตัวใหม่อันนี้พี่เอ็มไม่มั่นใจ อ๋อนี่ไง เจ้าปลาฉลามตัวนี้ครับทุกคน ปลาฉลามตัวนี้คือเจ้าตัวนี้ครับ ที่เป็น limited ที่ได้มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือ 1 ใน 245,000 บอกเลยว่าสำหรับน้องคนไหนที่สามารถเก็บ candy ครบแล้วก็สามารถจะมาตกปลาในบริเวณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็อย่างต่อมาครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ New Candy Corn นะครับ Leaderboard ซึ่งจุดนี้อันดับแรกครับ <laughs> พี่เอ็มอาจจะต้องออกไปก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มขอ reset ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็กลับไปที่ Halloween Event ที่เกาะของ Mount Horror นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็กลับมาเรียบร้อยครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือนี่เลย Candy Corn นะครับ Leaderboard ซึ่งก็จะมีการจัดอันดับนะครับ top 200 ที่จะได้รับเรือ Fishing Dutchman นะครับ บอกเลยว่าอันนี้ก็ แน่นอนครับว่ามันจะเป็นเรือ Limited นะครับ ซึ่งบอร์ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อันดับ 1 นะครับนี่ <laughs> มีอันดับ 1 แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ ที่ติดอยู่ใน Leaderboard ก็จะเป็น 200 ซึ่งก็จะมี coin อยู่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 32,600 ครับทุกคน เอาจริงมันก็ถามว่าเยอะไหมถ้าน้องทุกคนเล่นนะครับ ตกปลาทุกวัน AFK ทุกวัน 30,000 coin ตรงนี้ครับ พี่เอ็มคิดว่ามันไม่เยอะมาก กับการที่เราจะได้เรือฟรีครับ นี่เลยทุกคน เรือนี้จะเป็นแบบ limited สุดๆนะครับ และก็จะมีอยู่ 3 ลำด้วยกันครับ ลำแรกครับ เรือสีทอง เรือสีทองอันนี้คือสำหรับ top 1 เท่านั้นคนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรือสีม่วงอันนี้จะเป็น top 10 และคนที่ติดใน top 200 นะครับ ก็จะได้เรือสีเขียวนี้ไปนะครับทุกคน เอาจริงพี่เอ็มก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มอาจจะขอเวลาครับ <laughs> ขอเวลามาฟาร์มเจ้าฮาโลวีนอีเวนต์ตรงนี้ดีกว่าครับทุกคน แล้วก็สำหรับสายเติมครับสำหรับสายแบบสาย Pay to Win บอกเลยว่าน้องๆสามารถที่จะนำ Robux นะครับ มาซื้อ Candy Corn ได้เลยนะทุกคน เอาจริงพี่เอ็มคิดว่าน่าจะมีคนเปย์อยู่แหละสำหรับการที่จะได้รับเจ้าเรือ Limited ลำนี้ไปนะครับ โอเคแล้วก็อย่างต่อมาครับ อย่างต่อมาก็จะมีการแก้ไขในเรื่องของ Pumpkin Bed นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขในเรื่องของการ spawn เรือในเกาะของ Mount Hollow ครับ ซึ่งเอาจริงเกาะเนี่ยครับ ตอนแรกอะทุกคน มันไม่สามารถที่จะ spawn เรือได้ครับ <laughs> จากในอาทิตย์ก่อนนะครับ พี่เอ็มก็งงว่าทำไมเกาะนี้มันไม่สามารถจะ spawn เรือได้ แต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แอดมินก็ได้ทำการแก้ไขมาให้เราสามารถที่จะ spawn เรือได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วก็อย่างต่อมาครับ อย่างต่อมาจะเป็นการ ลดเวลานะครับของ Trick or Treat Cooldown 1 ชั่วโมงเท่านั้น จากครั้งก่อนนะครับ เราจะต้องมีการคุยกับ NPC นะครับในทุกๆ 4 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ครับ เราสามารถที่จะคุยได้ในทุก 1 ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน และสิ่งที่สำคัญครับ เราคุยกับ NPC ตัวไหนก็ได้ครับ หรือว่าน้องๆจะไปคุยกับทุกคนก็ได้ครับ เพราะว่า NPC 1 คนเขาจะมี Candy Corn นะครับให้เราทุกคนครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นคนนี้กดเข้ามาครับ Trick or Treat ได้รับมา 20 Candy Corn นะครับ แล้วก็คนนี้คุยไปเลยครับ ปุ๊บ อ๋อคนนี้เหมือนว่าจะได้ไหมอ่ะไม่มั่นใจ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็คนนี้คุยมาปุ๊บได้ 11 ครับ <laughs> คนนี้คุยได้ไหมไม่รู้ จริงๆเกาะนี้มันจะมี NPC เพิ่มเติมมาใหม่ด้วยนะครับทุกคน คนนี้ครับ คนนี้ ปึ๊บ คนนี้ได้ไหมอ่ะ คนนี้ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็จะมี NPC ที่เป็นเหมือนว่าจะเป็นผีที่พี่เอ็มเคยเจออยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวลองเดินตามหาดู แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเกาะ Fisherman ครับ เกาะแรก เราก็สามารถที่จะไปคุยกับ NPC ตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มขอหา NPC เพิ่มเติมก่อน นี่ครับ เป็น ghost นะครับ ตัวนี้ คุย look like a chick อะไร <laughs> ได้ไหมไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าน้องๆก็ลองไปเดินคุยนะครับ กับ NPC หลายๆคนดูแล้วกันนะครับ ว่าบางคนอาจจะมีให้ครับ บางคนอาจจะไม่ได้มีให้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ และก็อย่างต่อมาครับ แน่นอนว่าจะเป็นในเรื่องของ New Matching Limited นะครับ หรือว่า skin เบ็ดคันใหม่ครับ ซึ่งเบ็ด2คันนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่อันละ 499 Robux ครับ และสำหรับน้องที่อยากจะเห็นนะครับว่าเบ็ด2อันนี้หน้าตาเป็นยังไงครับ ให้เรา reset ครับ respawn กลับไปที่เกาะแรก และน้องๆก็จะเจอนี่เลยครับ เจ้าเบ็ด2อันนี้ครับทุกคนเป็น Limited Time นะครับ นี่เลย ซึ่งเอาจริงอ่ะ ถามว่าพี่เอ็มอยากได้อันไหน พี่เอ็มอยากได้อันสีฟ้านี้นะครับทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นเบ็ดที่สวยงามมากครับสีฟ้า โอเค แล้วก็มีอันนี้ครับสีชมพู เอาเป็นว่าพี่เอ็มก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ 499 Robux สำหรับเบ็ดสีฟ้าอันนี้ ทุกคนจัดมาเลยดีกว่า 499 นะครับ มี Robux ก็ซื้อไปเลยครับทุกคน เราจะไปประหยัดทำไมล่ะ ใช่ไหม น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย ทุกคนมาแล้ว Device Bed นะครับ เป็น Secret ด้วยนะอันนี้ จัดมาเลยครับเฮ้ย เป็นยังไงครับทุกคน เท่ไหม แต่เอาจริงพี่เอ็มคิดว่าไอเบ็ดคันแดงของพี่เอ็มอันเก่ามันแอบเท่กว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ เดี๋ยวลองตกดูครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะไปตกที่เกาะ เมาส์ฮอโร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอน อุ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมท่าถือเป็นอย่างนี้เหรอครับทุกคน อันนี้ท่าถือเบ็ดเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมอะทำไมมันถืออย่างเงี้ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้ my god อ๋อ มันเป็นเหมือนแอนิเมชันนะครับ เมื่อเราถือ เขาก็จะมีท่าทางในการถือเบ็ดคันนี้ครับทุกคน นี่ เฮ้ย อย่างเท่เลย เดี๋ยวลองตกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง auto ไป ฮึบ โอ้ my god <laughs> โอ้ เดี๋ยว เอฟเฟกต์อลังการมากครับทุกคน โอ้โห เรามีแสงพุ่งขึ้นไปสีฟ้า โอเค ก็ถือว่าอลังการนะครับ แต่ก็อย่างที่พี่เอ็มเคยบอกไปครับว่า skin เบ็ดเขาก็คือ skin นะครับ ไม่ได้มีความสามารถอะไรเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ไม่ได้มี Robux ก็ไม่จำเป็นจะต้องเติมก็ได้นะครับผม โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเบ็ดใหม่คันนี้ของพี่เอ็ม อ่ะหยุดก่อนหยุดตกก่อน ปึ๊บเรียบร้อยครับและก็อย่างต่อมาก็เหมือนว่าจะหมดแล้วนะครับแต่จริงๆมันจะมีอีก2อย่างครับทุกคนที่ใน Discord นะครับของคุณทารอนหรือว่าทาง map ของ Fish It ได้มีการเพิ่มเติมครับก็คือในเรื่องของอันนี้เลยครับ ปึ๊บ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  Admin Fish Event นะครับสิ่งที่พี่เอ็มเคยพูดไปก็คือเขาจะมี Admin Fish Event นะครับมาในฮาโลวีน week 2นะครับประมาณวันพุธ หรือว่าวันที่ 30 นะครับช่วงเวลาตี 5ซึ่งอันนี้ก็น่าจะตรงกับบ้านเราคือ มันจะตรงกับบ้านเรานะครับก็คือเช้าของวันพฤหัสครับ วันพฤหัสนะครับทุกคน Admin Fish Event จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่เอ็มจะเข้าไปดูใน Discord ให้นะครับว่าปลา CK 2 ตัวที่กำลังจะ coming soon นะครับหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ซึ่ง2ตัวนั้นนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ <laughs> นี่เลยครับทุกคนตัวแรกจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นสีม่วงครับ นี่เลยก็จะอยู่ในถ้ำของ Crystal Cave นะครับ เอาเป็นว่าก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้มีเจ้า Candy Corn นะครับครบ 10,000 อันก็พยายามเก็บให้ครบก่อนที่จะถึง Admin Event นะครับไม่อย่างนั้นเราอาจจะพลาดเจ้าปลา2ตัวนี้ไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นวิดีโอก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอครับพี่เอ็มก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดที่จะมาให้น้องๆทุกคนครับก็คือ Crystal นะครับ ก็จะได้เป็นนี่เลยครับ รัก Potion เดี๋ยวลองใส่ดูครับเจ้า โค้ดอันนี้ ฮึบ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ Crystal Redeem มาครับเรียบร้อยได้เป็นน้ำยา potion นะครับมา4ขวดแล้วก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปนะครับตอนนี้พี่เอ็มก็น่าจะสรุปอีเวนต์นะครับหรือว่าอัปเดตในฮาโลวีนนะครับ part 2มาเรียบร้อยแล้ว ก่อนไปครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามและก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและก่อนไปอย่างจริงจังครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าสำหรับอัปเดตครั้งนี้ครับวิดีโอในการ present ของคุณทารอนนั้นเป็นยังไงบ้างก็ ไปดูกันพร้อมๆกันก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปนะครับ